สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมนี่นะครับพาทุกท่านมาดู Giorno นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นคันแรกนะครับในช่องผมที่มาถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเป็นรถ test นะครับทดลองขับนะครับผมก็เลยเอามาลองให้รีวิวเพื่อนๆฟังครับว่ารายละเอียดตัวรถมันมีอะไรบ้างนะครับ เป็นรถรุ่นใหม่เลยนะเพิ่งเปิดตัวไปนะครับแต่ว่าที่ผมเพิ่งมาถึงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดตัวรถตัวนี้เป็นสีขาวตัว เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส นะครับทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นตัว เอ บี เอส ดิสหลังหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับเป็นดิสหน้าล้อเดียวนะครับตัวหลังเป็นดัมเบรกนะครับเป็นดิสเบรกหน้า ดัมเบรกหลังนะครับ ล้อหลังเป็นขอบสิบสองนิ้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ อี เอส พี พัทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับมีอาร์ม หลังด้วยนะครับแต่เป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับดูท่อ ก็ต่ำๆนิดนึงนะครับทรงก็ออก ด้านหลังจะต่ำๆนิดนึงนะครับแต่ด้านหน้าจะแฮนด์จะเชิดเชิดสูงหน่อยๆนะครับคล้ายๆออกแนวเวสป้าอะไรพวกนี้ครับ ผมไปลอง test มาเรียบร้อยแล้วนะครับการขับนั่งสบายนุ่มนวลแน่นอนนะครับ เรามาดู โช้คหลังนะครับเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ก็โช้คก็ออกแนวแบบขัดๆนิดนึงนะครับตัวนี้ก็ไม่ชุบสีอะไรไม่ให้เลยเป็นชุบ zinc นะครับแล้วสปริงจะเป็นสีดำนะครับ ขนาดยางหลังตัวนี้เป็นเบอร์ เป็นของ Dunlop นะครับเบอร์ร้อยสิบทับเก้าสิบตัวนี้ใช้กับสกูปปี้ได้นะ ถ้าจากที่ผมดูเบอร์ยางนะครับใช้ เบอร์เดียวกับสกูปปี้นะครับ ฝาครอบเครื่องยนต์ด้านซ้ายนะครับ ไล่มาด้านบนนะครับจะมีสติ๊กเกอร์คำว่า Giorno นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นหลอดมีไส้นะครับไฟเบรกหลัง เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวทั้งสองข้างมีหลอดมีไส้นะครับ ขาวแบบสวยๆเลยนะครับจับหลังก็เป็นสีขาวนะครับ นี่ป้ายกล่องอยู่บล็อกก็ใบได้นะครับ ใหญ่มากนะครับคล้ายๆกับ Honda Lead เลยนะครับดู ใหญ่ๆพอๆกับ Honda Lead เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝาปิดน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ได้กล่องอยู่บล็อกก็จะมีสมุดรับประกันคุณภาพมาให้นะครับ เครื่องยนต์รับประกันสามปีหัวฉีดรับประกันห้าปีนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรนะครับ เครื่องมือช่างก็จะมีบล็อกหัวเทียนแล้วก็ไขควงนะครับ บอกก็เป็นสองตอนแบบนี้นะครับ นั่งสบายมากนะผมไปลองขับดูแล้วนะครับ ไปมาด้านหน้านะครับจุดตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็น ถังน้ำมันนะครับอยู่จุดเดียวกับ Honda Lead เวลาเปิดก็ฝาจะออกข้างนะครับ เดี๋ยวเปิดออกมานะครับ ก็ถามว่ามีที่เก็บไหม ก็ไม่มีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายอ่าระบายน้ำมันปกตินะครับ ก็ถือไว้นะครับแต่ถ้าพีเทคมันจะมีที่วางด้วยนะครับแต่ตัวนี้ไม่มี เวลาปิดก็ดึงมานะครับเปิดก็กด หมุนสวิตช์ไปทางนี้นะก็กดปั๊บมันจะออกด้านข้างนะครับ นี่แล้วก็มีที่แขวนหมวกกันน็อกแขวนของแขวนอะไรได้นะครับตรงนี้ ไล่มาด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ไฟก็ทรงไป เป็นเหลี่ยมๆนะ แต่ตรงกลางตรงนี้ครับเป็นไฟทรงกลมนะครับ แต่ครอบด้านข้างเป็นทรงเหลี่ยมนะครับ ครอบแฮนด์ตัวปลอกแฮนด์นะครับ เป็นสีน้ำตาลสีเดียวกับเบาะนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมีบอก เอ บี เอส นะครับ ไฟกุญแจนะครับ ไฟเครื่องยนต์ Idling Stop นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ไฟเตือนเวลาล็อกสัญญาณการขโมยนะครับ มันจะมีไฟเตือนด้วย ไฟสีแดงนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากล็อกนะครับ ไม่ต้องปลดกุญแจนะครับ ก็เดินออกได้เลย เพราะว่ารถจะล็อกให้เราอัตโนมัตินะครับ นี่หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมีเป็นแบบดิจิตอลนะครับ มีบอกเวลานะครับ มี set trip A trip B นะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ มีค่าเฉลี่ยให้เราเรียบร้อยนะครับ อ่า โอเคนะครับ พวก oil change ก็น่าจะมีนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวรอถึงระยะนะครับ ดูก่อนมันขึ้นไหมอ่ามีครับ มี oil change ด้วยนะครับ ระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าโอเคนะครับ สวิตช์ด้านซ้ายก็จะเป็นสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำแต่ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านขวาจะเป็นสวิตช์ idling stop นะครับ สวิตช์สตาร์ท มาด้านหน้านะครับ จะมีฝาครอบนะครับ เป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ ตรงกลางจะเป็นสีดำเขียนคำว่า Honda ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างสองข้างนะครับ เป็นหลอดมีไส้นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้ เป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกนะครับ หน้าเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับ ปั๊มเป็นของนิสซินนะครับ สีทอง ล้อเป็นขอบ สิบสอง นะครับ ขนาดยางก็เบอร์ ตัวนี้เบอร์ร้อยนะครับ ร้อยทับเก้าสิบ ก็เบอร์ยางเท่ากันกับสกูปปี้ไอนะครับ เป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ยางเบอร์เดียวกัน แต่ยี่ห้อคนละยี่ห้อนะครับ ของสกูปปี้จะเป็นดันลอปนะครับ ตัวนี้จะเป็นของดูโรนะครับ โช้คหน้าเป็นสีดำ บังโคลนหน้าก็เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ อ่า เดี๋ยวผมมาดูเบรกนิดนึงนะครับ เบรกนะครับ หลายๆท่านไม่รู้ว่าเวลาเราจอดรถติดไฟแดงนะครับ ในที่เอียงหรือว่าที่ลาดชันนะครับ เราสามารถล็อกเบรกได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงจากรถเลยนะครับ ดูนะครับเพื่อน เวลาเรากำเบรกนะครับ แล้วตัวล็อกตรงนี้เขาเรียกว่า parking brake นะครับ ดูนะครับ แค่นี้ล้อมันก็หยุดหมุนแล้วนะ นะครับ มัน มันไม่ได้อยู่สนิทแต่ว่ามาชะลอนะครับ การไหลได้นะครับ นี่ เวลาเราอยากออกตัวเรากดได้เลย อ่า มันจะเด้งของมันเองนะครับ กระจกก็เป็นทรงเหมือนพวก อ่า พวกเวฟนะครับ แต่มีฝาครอบเหมือนสกูปปี้นะครับ ทรงใบไม้นะครับ แต่มีครอบหลังด้วยนะครับ เป็นสีขาว
Oh no!
อ่ะเดี๋ยวผมบอกวิธีการใช้รีโมทนิดนึงนะครับ เผื่อท่านใดยังไม่เคยใช้นะครับ อ่ะเวลาเรามาใช้รถนะครับอย่างสกูปปี้นะครับเรามากดตรงนี้เนาะเราเรียกสัญญาณกดที่สวิตช์สตาร์ทแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับเรากดที่ตัวสวิตช์เตาแก๊สนะครับหรือว่าสวิตช์กุญแจที่เราเรียกกัน แบบนี้นะครับ แต่ถ้ากดตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เรียกสัญญาณรีโมทเปิดขึ้นมาครับจะมีไฟ เอ บี เอส เตือนนะครับไฟ เอ บี เอส ตัวนี้นะครับจะดับก็ต่อเมื่อเราขับสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงมันจะดับให้นะครับแต่ถ้ามันขึ้นตอนขับช้าๆก็ปกติไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ไฟเตือนกุญแจนะครับ ถ้ารีโมทนะเราปิดสัญญาณสมมุติเราปิดสัญญาณไปตำแหน่งไฟแดงแบบนี้ครับปุ่มล่างนะถ้าเป็นไฟแดงนะครับ เวลาเราขับไปเดี๋ยวไฟจะกระพริบยาวเลยครับกระพริบแบบทิปทิปทิปไม่มีวันหยุดเลยไม่มีหยุดเลยครับจนเราจะหารีโมทเจอหรือว่าเราเปิดสัญญาณให้แบบนี้ครับถึงจะใช้ได้นะครับไฟมันจะหายดับแต่ถ้ามันกระพริบยาวให้เราดูรีโมทก่อนว่าอยู่ในเป๋าหรืออยู่ใกล้ๆรถหรือเปล่านะครับให้ดูก่อนนะ อ่าแต่ถ้า เราขับไปนะครับมันกระพริบ ติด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 ห้าครั้งนะครับถ้าห้าครั้งก็คือถ่านรีโมทแล้วหมดนะครับให้เรา เปลี่ยนถ่านรีโมทซะนะครับมันเตือนละนะครับว่า รีโมทนะครับถ่านหมดนะครับ ประมาณนี้วิธีใช้รีโมทนะครับแล้วก็จะมีเรียกเรียกรถอ่านะครับ อ่าตัวปุ่มบนนะครับเป็นล็อกปลดล็อกนะครับ เห็นไหมครับล็อกปลดล็อก อย่างสมมุตินะครับ เราล็อกรถโดย เราไม่อยากให้ไฟแดงมันเตือนนะครับ สมมุติเราล็อกคอนะครับเราเดินออกปุ๊บ นะครับไฟตัวแดงตัวนี้จะไม่กระพริบนะครับถ้าใครจอดรถนานๆโดยที่ไม่ได้ใช้รถเลยนะครับ ไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องกดรีโมทนะครับให้เดินออกได้เลยตอนนั้นคือมันจะล็อกรถให้เราอัตโนมัตินะครับใครมาจับก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันมีไฟเตือนหรือว่าสัญญาณการขโมยเตือนนะครับให้เรากด ปั๊บอย่างนี้นะครับแล้วเดินออกนะครับเดินออกได้เลยครับ พอใครมาจับรถมันจะร้องนะครับลองนะ มันจะห่างรถได้ประมาณสองเมตรนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีไฟแดงเตือน อ่าเดี๋ยวผมไม่ได้รีโมทมาผมลองใช้มันจะลองไหมเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราไม่กดล็อกนะครับ ถ้าเราไม่กดล็อกปุ๊บ ถ้าเราไม่กดล็อกมันจะ ไม่มีเตือนไงคือมันจะไม่มีไฟแดงเตือนนะครับ แต่รถมันก็ล็อกให้เราเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือวิธีใช้รีโมทนะครับ แล้วก็เปิดปิดเสียงตัวนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะมีเสียงเตือนตัวนี้ ตีดตีดตอนหมุนตอนหมุนสวิตช์กุญแจนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองปิดนะครับถ้าใครรำคาญหรือว่าอยากออก ขโมยแฟนออกนอกบ้านนะครับ กดด้านล่างนะครับเป็นสีแดงนะครับปล่อยกดล่างบน อ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะครับแล้วก็เปิดใช้รีโมท เห็นไหมครับเปิดได้แต่ไม่มีเสียงอันนี้คือวิธีขโมยรถออกจากบ้านนะครับโดยที่แฟนไม่รู้นี่กระซิบกระซิบ อ่ะเวลาเราเสียงมันหายนะครับเราอยากเปิดแล้วก็ กดตัวล่างค้างให้เป็นสีแดงนะครับปล่อยกดล่างบนนะครับ อ่ะแล้วก็เปิดใช้สัญญาณรีโมท อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเสียงกลับมาแล้วนะครับแค่นี้เองครับวิธีปิดเปิดสัญญาณรีโมทนะครับ หรือว่าเสียงเตือนตรงจุดสวิตช์กุญแจนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาเดินดูรอบๆอีกรอบนึงครับเพราะว่า ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับเพราะว่าเห็นแต่เปิดตัวนะครับ เราก็รถเพิ่งมาด้วยนะครับ ก็พูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้รายละเอียดขนาดนั้นนะครับ ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับเผื่อท่านไหนสนใจ อ่ะเวลาเราเปิดตัวนี้ ด้านนี้นะครับ จะมีกล่องเก็บของมีที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือ ตัวนี้เป็นช่องเสียบแบบ ยู เอส บี นะครับอุ้ยตรงนี้มันมีจุดวางโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย วางตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ปิด เห็นไหมครับ กดเปิดนะครับ เวลาปิดก็ดันเข้าไปเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก รีโมทนะครับ รหัสรีโมท แล้วก็ไม้ ไอติมหรือว่าที่เปิดเบาะฉุกเฉินนั่นแหละนะครับ เก็บไว้ดีๆนะครับ เรื่องรีโมทผมสำบอกเลยว่าสำคัญมากเวลามันหายนะครับ เราสามารถสตาร์ทเครื่องรถได้โดยที่ไม่ต้อง อามีรีโมทเราก็สามารถขับรถกลับบ้านได้นะครับ เวลาฉุกเฉินนะครับ ลองไปดูคลิปเก่าๆดูนะครับ หรือว่า ผมจะทำคลิปให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่าวิธีการ สตาร์ทฉุกเฉินนะครับ รุ่นนี้นะครับทำยังไงนะครับ โดยที่ ไม่ต้องมีรีโมทเราก็สามารถขับไปได้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นรถใหม่ผมก็ตื่นเต้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมคลิปต่อไปผมจะไปลอง test top speed ให้ดูว่า มันสุดเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆรอติดตามแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ร้อยห้านะครับ ร้อยหกนะครับ ร้อยเจ็ดนะครับ ฝากเพื่อนๆรอติดตามคลิปต่อไปนะครับผม
ตราบใดที่อำเภอยังเปิด <laughs> แสดงว่ากูยังมีสิทธิ์แจ้งเกิดได้เสมอ <laughs> ว่าแล้วกับปาก